มีผู้ถามมาอีกว่ากำหนดลมหายใจยุบหนอพองหนอได้ไหมครับพระอาจารย์ผมอยากไปบวชด้วย ไม่จำเป็นต้องมาบวชที่นี่หรอกนะ เพราะบวชนั้นมันเป็นแนวทางชนิดหนึ่งที่ทำให้เราปฏิบัติแต่สำหรับที่ข้าพเจ้าอยู่เนี่ยมัน ต้องมีอินทรีย์แก่กล้าพอสมควรและต้องปกครองตัวเองได้ต้องเตือนตัวเองได้แหละ เพราะนั้นถ้าเรายังไม่มั่นใจเรายังไม่มีอินทรีย์ยังไม่แก่กล้าพอควรจะไปอยู่ตามสำนักใหญ่ๆที่เขาปฏิบัติ ให้ได้พื้นฐานให้มีศรัทธามั่นคงก่อน ไม่ว่าจะการปฏิบัติในเรื่องถ้าเราบวชอยู่เนี่ยถ้าเราบวชเป็นตาพระขาวอะไรเฉยๆเนี่ยมาได้ เพราะว่าไม่ต้องไปเคร่งครัดไอ้เรื่องวินัยพระแต่ละถ้าเราเป็นพระแล้วเนี่ย มันต้องการพระพี่เลี้ยงด้วย ส่วนข้าพเจ้าเองเนี่ยก็ได้แค่เอาตัวรอดแล้วก็ปฏิบัติธรรมแล้วก็เอาธรรมะมาสั่งสอนมาแนะนำเพราะฉะนั้นพวกพวกที่จะมาอยู่เนี่ยต้องมีพื้นฐานต้องควบคุมตัวเองได้ จะอยู่ได้ไหมถ้ามาอยู่กับข้าพเจ้าก็คือถึงเวลาแล้วฉันอาหารเสร็จสมมติเป็นพระนะ เช้าก็มีโรงครัวพอฉันอาหารเสร็จประมาณแปดโมงกว่าหรือเก้าโมง อย่างเงี้ย เราก็เข้าที่ปฏิบัติของเราเลย นั่งสมาธิเดินจงกรมอะไร เย็นก็มีกวาดกวาดวัดเช้าก็อาจจะมีการกวาดหน่อย อันนี้เป็นกิจวัตรประจำวัน แล้วก็เย็นก็กวาดวัดแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็อาจจะมีฉันน้ำปานะบ้าง แล้วก็ปฏิบัติต่อไปเอง เรื่อยๆไม่มีใครบังคับเมื่อก่อนข้าพเจ้าเคยบังคับ เคยจี้เลย นะคอยแนะนำอารมณ์ให้ ในการปฏิบัติ ช่วงหลังๆมันมีทั้งคนที่ชอบที่ที่จะให้ทำอย่างนั้นบางคนก็ไม่ชอบหาว่าไปจับผิด <laughs> บางทีข้าพเจ้าดูแลไม่ทั่วถึงก็ให้แม่ชีดู นะช่วยเป็นหูเป็นตา ว่า เขาก็ทำอยู่ยังไงแล้วเราค่อยๆแนะนำ บางคนก็ไม่พอใจ บอกไม่ให้ใช้โทรศัพท์ก็ไปแอบใช้โทรศัพท์ ก็ไม่เชื่อฟังกันเพราะฉะนั้นนี่ควรอยู่ในสำนักใหญ่ที่มีเพื่อนสหธรรมิกหรือมีนักปฏิบัติ ร่วมได้ร่วมด้วยยิ่งเป็นร้อยๆท่านก็จะได้ยิ่งดีถึงเวลาเนี่ยมาฟังธรรมถึงเวลาก็บิณฑบาตถึงเวลาก็เดินจงกรมนั่งสมาธิอันนั้นให้มีพื้นฐานอย่างนั้นดีกว่า เพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่าเราจะเห็นว่าปฏิบัติเฉพาะภายในอย่างเดียว สำหรับผู้ปฏิบัติสูงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นฆราวาสรักษาศีลห้าศีลแปดเนี่ย นำมาปฏิบัติมันสะดวกหน่อย แต่ถ้าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ยหมายถึงว่าเรามีอินทรีย์แก่กล้าที่ในเรื่องศึกษาเรื่องธรรมเรื่องวินัยพอสมควรแล้วเนี่ย เราจะมาคุยธรรมะกันไปกันไปแล้วก็มาอยู่จำพรรษาก็ได้หรือจะอยู่เจ็ดวันสิบห้าวันกี่วันก็ได้ ถ้าภายนอกมันเข้ากันได้มีอุปนิสัยใกล้เคียงกัน มันก็อยู่กันไปได้ตลอด แล้วมันเน้นถึงเรื่องเรื่องการง่ายเขาเรียกว่าการปฏิบัติเนี่ยเพราะนั้นฆราวาสบางท่านก็ไม่ค่อยมีเวลามาอยู่ที่วัด ศีลห้าศีลแปดก็ทำอยู่ที่บ้านได้ เราต้องปกครองตัวเองได้และในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ มีปัญหาธรรมะในการที่เรา การปฏิบัติก็ถามมา รวดเร็วด้วย ผ่านอินเทอร์เน็ตอย่างมากก็ถามข้าพเจ้าสักคืนหนึ่งก็คงตอบให้แล้ว บางทีก็มีถ้ามีเวลาก็ถามปุ๊บก็อาจตอบตอบปั๊บ แต่ไม่ไม่ออนไลน์ไม่ออกอากาศแบบเป็นปัจจุบันอารมณ์เพราะว่ามันเป็นภาระหน้าที่ที่ผูกรัดเกินไปเพราะเราต้องการความ การปฏิบัติที่มีความสงบไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติไป นะได้ดีแล้วอะไรแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนร่างกายมันมันหิวได้มันอิ่มได้อิ่มได้เดี๋ยวก็หิวได้มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น สังขารเรามันจะมีอายุเยอะขึ้นมันไม่เหมือนสมัยเป็นวัยรุ่นนะพอได้ธรรมะใหม่ๆเนี่ยการทรงตัวสมาธิเนี่ยมันสร้างสมมานานเนี่ยมันทรงได้แทบตลอดเวลา แต่ปัจจุบันเนี่ยมันได้มาก็ใช้ไปได้มาก็ใช้ไปพวกอำนาจสมาธิ ใช้ในการตอบปัญหาใช้ในการรับรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส มันต้องเป็นเนื้อนาบุญให้เขา เพราะนั้นว่าถ้าจะมาอยู่นี่หมายถึงว่าต้องคล้ายๆว่ามีความรู้สึกต้องรู้เรียนรู้ธรรมและก็วินัยพอสมควรแล้ว นะปกครองตัวเองได้แล้วแล้วคราวนี้มาเรามาคุยแล้วเรามาปฏิบัติกันเอาจริงเอาจัง แนะนำนิดๆหน่อยๆแล้วให้มีศรัทธาที่จะทำจริงๆอันนี้ได้ ตอนนี้เรามาเข้าถึงในเรื่องประเด็นในเรื่องกำหนดลมหายใจยุบหนอพองหนอได้ไหมครับ ถ้าจะทำลมหายใจก็ลมหายใจอย่างเดียวอย่างเดียวไปเลยดีกว่าดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกก็ได้หรือดูลมหายใจที่ปลายจมูกก็ได้หรือดูลมหายใจเข้า เข้าที่ปลายจมูกกระทบเพดานกระทบขั้วปอดออกก็กระทบขั้วปอดกระทบเพดานกระทบปลายจมูกก็ได้ แต่แนะนำว่า ให้ดูจุดเดียวเนี่ยมันง่ายดี เป็นสติสมาธิได้เร็ว และที่ถ้ามีความรู้สึกด้วยอย่างเช่นดูความรู้สึกที่ลมกระทบหายใจเข้าออกแล้วดูความรู้สึกที่กระทบ มันจะได้ทั้งสมถะและวิปัสสนาได้เร็ว ถ้าถามข้าพเจ้าข้าพเจ้าแนะนำให้มีสติสัมปชัญญะดูลมหายใจเข้าออกจะได้ตอบปัญหากันง่ายๆส่วนยุบหนอพองหนอถ้าเราปฏิบัติแล้วเนี่ยเราก็ควรจะปฏิบัติยุบหนอพองหนอไปในแนวนั้นอย่างเดียว ก็ถามว่ากำหนดลมหายใจยุบหนอพองหนอด้วย ได้ไหม ก็ไม่อยากให้เป็นสองอารมณ์ ถ้าลมหายใจมันเข้าเนี่ย เราก็ปล่อยให้มันเข้าเถอะถ้าเราจะดู ถ้ามันเข้าแล้วเกิดพองหนอพองถ้าท้องมันพอง เราก็ท่องพองหนอก็ได้แล้วก็เอาพองหนอเนี่ยเป็นคำบริกรรมในกำหนดว่าท้องกำลังพองพองหนอ เวลามันออกเนี่ยท้องมันยุบแล้วก็ว่ายุบหนอ เราดูอย่างนั้นพอไม่ต้องไปสนใจลมหายใจแต่ถ้าเราดูลมหายใจเราก็ดูลมหายใจอย่างเดียว ให้เป็นมันจะได้เป็นอารมณ์เดียวง่ายๆแต่ถ้าเราถนัดจะดูลมหายใจด้วยแล้วก็ภาวนายุบหนอพองหนอด้วยก็ตามสบายเพราะว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไร มันไม่ได้ไม่ได้เป็นการกระทำความชั่วทั้งกายวาจาใจอะไร แต่ถ้าเราดูแล้วมันติดติดขัดขัดหงุดหงิดอะไรขึ้นมาแล้วก็มันไม่พัฒนาก้าวหน้าสักทีนึง ก็ขอให้ดูอย่างเดียวคือยุบหนอพองหนอหรือ ลมหายใจก็ลมหายใจไปเลย อาจจะดูอย่างเดียว นะก็เรียกว่า เหมือนข้าพเจ้าเจริญสติปัฏฐานสี่ในครูบาอาจารย์สอนถ้าเรายกถ้าเราเดินเนี่ยอย่าแกว่งมือ ให้กอดอกหรือวางมือตรง เพราะเรายกเท้าเนี่ยเรากำหนดที่เท้าความรู้สึกในฝ่าเท้าแล้วก็เสือกไปตั้งสติห้านิ้วเท้าวางลงเท้ากระทบพื้นจะเหลียวซ้ายแลขวาเรา จะเคี้ยวอาหาร เราก็ไม่ควรจะแกว่งมือไปเป็นสองอารมณ์เคี้ยวอาหารกำหนดขากรรไกรเคลื่อนไหวส่วนไหนกำหนดส่วนนั้นส่วนเดียวนั่นเป็นการรักษาอารมณ์ที่ดีที่สุด เราจะได้เป็นอารมณ์เดียวเราต้องการแค่ขณิกะสมาธิ แล้วเราเคลื่อนไหวด้วยตาก็กระพริบด้วยปากก็เคี้ยวด้วยอย่างนี้มันก็ เป็นสองอารมณ์มันก็เข้าสมาธิได้ยาก ถ้าเดินอยู่ก็บอกเดินอยู่เนี่ยกำหนดที่เท้าแล้วกำหนดลมหายใจด้วยมันก็ไม่ดี เดินอยู่ก็กำหนดที่เท้าไปมันชัดเจนเนี่ยเราฝึกให้เป็นรูปแบบ ถ้าเดินอยู่กำหนดลมหายใจอันนั้นก็มันก็เราก็ต้องคำนึงถึงมันถามว่าได้ไหมได้ แต่ว่า ถ้าเรากำหนดลมหายใจอยู่เราเดินอยู่เราไม่ได้กำหนดที่เท้าเราก็อาจจะเผลอพลาดไปเหยียบไป ตกหลุมตกบ่อเป็นเท้าทิกเท้าแพงอะไรได้ เพราะฉะนั้นในการที่เราปฏิบัติเนี่ยทำยังไงถ้าเราอยู่ในห้องกรรมฐานเนี่ยเราเคลื่อนไหวส่วนไหนเราก็กำหนดรู้ส่วนนั้น ในการเคลื่อนไหว กำหนดความรู้สึกส่วนนั้น ถ้าเรารู้รู้อย่างเดียวเนี่ยบางทีมันยังหยาบไปหน่อยมันต้องรู้ชัดก็คือรู้สึกนั่นเอง เพราะฉะนั้นการจะเคลื่อนไหวเนี่ยถ้ามันต้องมีความรู้สึกสติมันถึงจะได้เข้าไปถูกผูก ในอิริยาบถที่ช้าได้ ถ้าเป็นอิริยาบถที่เดียวที่เร็วเนี่ยมันไม่ไม่เห็นความรู้สึก มันก็จะไปติดอัตตาก็ติดการยึดในในตัวตนขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยควร ถ้าทำสติให้ให้สมาธิ ให้เกิดสม่ำเสมอเราเคลื่อนไหวส่วนไหนกำหนดส่วนนั้นส่วนเดียวอย่าไปกำหนดส่วนอื่น อันนี้ก็ตามสะดวกนะก็แนะนำวิธีการไว้ให้